ที่เห็นอยู่นี้ก็คือพระมหากัสสปะ และก็ด้านขวามือของเราสุด เป็นพระแก่ยิ้มยิ้มก็คือพระสุภัททะ ซึ่งพอทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานก็ยิ้มแล้วบอกว่าดีแล้ว พระพุทธเจ้าตายเสียได้ก็ดี เพราะว่าชอบจ้ำจี้จ้ำไชสั่งสอนนั่นสั่งสอนนี่ นะ ภาพเหล่าจิตรกรรมฝาผนังเหล่านี้อยู่ในวิหารหลังที่สอง อยู่ในกุฏิหลังที่สอง อยู่ใกล้บริเวณโบสถ์วัดอินทาราม อยู่ติดกับเจดีย์สามหลัง อยู่ในกุฏิหลังนี้จะมี พระพุทธรูปปางสำคัญองค์หนึ่งก็คือปางถวายพระเพลิง ซึ่งไม่ค่อยมีในประเทศไทยมีไม่กี่แห่งไม่กี่องค์ในประเทศ คือเรียกว่าพระพุทธปางถวายพระเพลิง คือเป็นโลงศพนะอยู่ในโลงศพแล้วมีพระบาท ซ้ายขวายื่นออกมาในกล้องจะไม่เห็น เดี๋ยวจะถ่ายให้เห็น นี่ปางถวายพระเพลิงองค์ที่นั่งไหว้ข้างหน้าสุดคือพระมหากัสสปะ เป็นปางถวายพระเพลิง นี่คือโลงศพโลงบรรจุพระสรีระศพของพระพุทธเจ้า พระปางนี้ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยมีที่ไหนมีไม่กี่แห่ง ในประเทศไทย หาดูได้ยากหาชมได้ยากพระปางถวายพระเพลิง คนก็ไม่กล้าเข้ามาไหว้เท่าไหร่นักเพราะว่า นึกว่าเป็นโลงศพกลัว กลัวนี่มีกลีบบัวข้างล่างรองรับถือว่าเป็นศพของพระพุทธเจ้าพระสรีระศพของพระพุทธเจ้า หลังจากปรินิพพานได้7 วันนะ พระมหากัสสปะก็มาไหว้ แล้ว พระบาทก็ยื่นออกมาให้ท่านได้ไหว้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็เกิดเพลิงลุกไหม้เลยทันทีเลย นะเดี๋ยวจะ ไปดูใกล้ๆ ไปดูใกล้ๆว่าเป็นอย่างไรว่าลง นี่ พระปรางถวายพระเพลิงของจริงเป็นอย่างนี้ <coughs> ของแท้นี่เป็นอย่างนี้ นี่พระบาทยื่นออกมาให้พระมหากัสสปะได้ไหว้ เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ พระเพลิงจะติดเองตามตำราบอกว่าเทวดาบันดาลให้ติดไฟเอง เป็นพระที่หาดูได้ยากหาชมได้ยาก ถ้ามีโอกาสก็มาปิดทองเป็นสัญลักษณ์ของความร่มเย็นตายดีตายง่ายไม่ตายโหงใครมีเคราะห์ก็มาทำบุญกับพระองค์นี้มากราบมาไหว้พระองค์นี้คือพระพุทธรูปปางถวายพระเพลิงเราจะ ไม่เจออุบัติเหตุ ถ้าจะตายก็ขอให้สิ้นอายุไข เป็นสัญลักษณ์ความร่มเย็นเป็นสุขมีไม่กี่แห่งในประเทศนะ ที่พิษณุโลกมีอยู่วัดหนึ่งจำชื่อไม่ได้ก็วัดอินทารามแห่งนี้ เรียกเป็น Unseen Thailand ก็ว่าได้ พระพุทธรูปปางถวายพระเพลิง แล้วก็มีพระพุทธรูปอีก มีพระสงฆ์อีก3รูปนั่งไหว้ ล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ไหว้พระที่นี่ได้ไหว้ทั้งพระพุทธไหว้ทั้งพระอรหันต์ไหว้ทั้งพระมหากัสสปะ องค์นี้คือพระมหากัสสปะ เป็นพระที่มีพรรษาแก่มากที่สุดถือเป็นเถระอันดับหนึ่ง ในสมัยนั้นเป็นประธานในพิธีสงฆ์เลย นี่ ใครยังไม่เคยมาก็มาดูได้ด้วยตาตัวเอง ไม่ได้ปิดนะวิหารนี้ไม่ได้ปิดถามเจ้าหน้าที่ถามเจ้าหน้าที่วัดเขาก็จะตอบได้จะเอาดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ก็ได้ อยู่ในกุฏิหลังที่2อยู่ภายในบริเวณโบสถ์วัดอินทาราม พระพุทธรูปปางถวายพระเพลิงนี่สัญลักษณ์ก็คือ มีขายื่นออกมา